อันนี้เป็นไม้ที่ผ่านการทำมาแล้วประมาณ 50% มีกิ่ง 1 กิ่ง 2 รอเลี้ยงกิ่งหลัง แล้วเดี๋ยวก็เลี้ยงต่อขึ้นไป หลังจากต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ประมาณ 80% ไม้ที่เราสร้างมาแล้ว มีกิ่ง 1 กิ่ง 2 กิ่งหลัง กิ่งหน้า แล้วก็วนขึ้นมาจบสมบูรณ์ 100% จะออกมาหน้าตาแบบนี้
สนับสนุนโดย hb101 อาหารเสริมพืชนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
สวัสดีครับ ชื่อแน็กนะครับ เป็นเจ้าของเพจ Bonsai Story ครับ เรามีสวนเล็กๆอยู่แถวรามอินทรา 65 ครับ ให้ลูกค้าเข้าชม กำลังขยายสวนไปที่รามอินทรา 40 ครับ ไม้นำเข้าและไม้ไทยไปอยู่ที่นู่น เป็นสวนเลย ให้เข้าไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้ครับ เราจะทำบอนไซจิ๋ว แต่ก็มีบอนไซใหญ่บ้างครับ จิ๋วเป็นหลักครับ โอ้ ทำหลายอย่างเลยครับ <laughs> ทำเป็นเปิดร้านเหล้าทำงานกองถ่าย แล้วทีเนี้ยบางทีเรามีความเครียดสะสมจากการทำงาน แล้วเรามาอยู่กับต้นไม้ รู้สึกว่ามันโอเคขึ้น ก็เลยหลงเสน่ห์มันมาเรื่อยๆ เริ่มจากเห็นต้นไม้มันคือต้นไม้อะไร มันต้นไม้เล็กๆ แต่มันทำไมมันเหมือนต้นไม้ต้นใหญ่ แต่มันอยู่ในกระถางแค่นี้เอง เริ่มจากตรงนั้นดูแล้วชอบ พอชอบลองซื้อมาเลี้ยง รอบแรกก็ตายไปเยอะ แต่ก็ยังหลงเสน่ห์มันอยู่ว่าเราได้ทำมันได้ตัดแต่งมัน แล้วเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายเรามีความสุขมากขึ้น ชุดแรกตายไป เอาใหม่ ชุด2ไปหาซื้อมาใหม่ เริ่มรู้ละเฮ้ยเราลดน้ำน้อยไป เราให้แดดมากไป เราเริ่มสังเกตละชุด2รอด แล้วก็ยาวมาจนทุกวันนี้ ถ้าเริ่มเลี้ยงเนี่ยประมาณ 5-6 ปีครับ รวมปีนี้ แต่ถ้าขายประมาณ 3 ปีครับ จุดเด่นของเราเราเน้นเป็นไม้จิ๋วเราทำเป็นไม้ต้นเล็กๆ เพื่อที่ว่าแบบเหมาะกับคนที่อยู่คอนโด หรืออยู่ในพื้นที่น้อยๆสามารถเลี้ยงได้ ไม้ในไทยก็จะมีเพมหน้าไต้หวันครับ มีโมก มีชาฮกเกี้ยน ข้าวตอกพะล่วง มะขาม ตะโกอะไรพวกนี้ครับ หลายชนิดอยู่ ความแตกต่างไม้ต่างประเทศกับไม้ไทย ผมว่าจะอยู่ที่ลักษณะใบ เพราะว่าไอตัวไม้ต่างประเทศเนี่ยที่บ้านเรานิยมกันก็จะเป็นตระกูลสน ซึ่งสนบ้านเรามันก็จะมีที่เลี้ยงได้ก็จะเป็นปฏิพัทธ์สนทะเลประมาณนี้ครับ ถ้าของต่างประเทศก็จะเป็นชิมปากุ เป็นสนดำ เป็นฮิโนกิที่สามารถเลี้ยงได้ในบ้านเราเมเปิลก็จะเป็นเรื่องสีสันของใบ ไม้ต่างประเทศเนี่ยเสน่ห์ของมันอยู่ที่อายุของต้นไม้ อย่างบอนไซญี่ปุ่นบางต้นอายุแบบเป็นร้อยปี อย่างที่เราซื้อเข้ามาก็10 ปี 20 ปี 50 ปีเสน่ห์มันอยู่ที่ความเก่า ไม้ญี่ปุ่นที่มันได้ลูกเล่นบางต้นอย่างเมเปิลเงี้ยใบมันเปลี่ยนสีได้แอปเปิลก็สามารถออกลูกได้ ไม้ไทยของเราก็จะมีที่ออกลูกได้ก็จะเป็นพวกเชอร์รี่แคะเชอร์รี่ไทย ไม้ดอกของไทยก็จะเป็นพวกโมก ชาฮกเกี้ยนที่มีดอกมีผล เชอร์รี่แคะมีดอกแล้วก็พวกแก้วแคะพวกนี้จะมีดอกครับถ้าที่รู้จักกันจริงๆก็จะเป็นโมก ส่วนตัวเพมหน้าเนี่ย จริงๆอ่ะมันมาจากไต้หวัน แต่จริงๆของบ้านเราก็มีแต่ใบของบ้านเราจะไม่เล็กเท่าไต้หวันคนก็เลยนิยมตัวไต้หวันแต่มันสามารถขยายพันธุ์ในไทยได้นานมากแล้วครับ ก็จะจัดเป็นไม้ไทยได้ต่างประเทศให้การยอมรับตะโกนี่คือ the best ของต่างประเทศเลย ไม้ไทยในบ้านเราครับต่างประเทศจะชอบมากต้นมันจะ มีผิวสีดำเวลามันออกติดผลอะจะเป็นสีส้มๆตัดกับสีต้นสวยมาก แล้วต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างชอบในความดำของตะโกใช่ครับผิวพรรณอะไรมันจะดูแบบเก่าแก่ไม้ไทยส่วนมากไม้ขุดจากป่าขุดจากตามพื้นที่รกร้างอย่างทางใต้ ก็จะมีพวกสนทราย ที่จะขึ้นตามธรรมชาติเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้มีการรณรงค์เรื่องเทียนทะเลเทียนทะเลก็เป็นไม้ริมฝั่งก็จะเป็นบอนไซอีกชนิดหนึ่งที่นิยมกันหลายๆประเทศทางอินโดทางมาเล ที่อยู่ริมฝั่งเขาจะมีไม้เทียนทะเลเล่นแต่ตอนนี้ของเราเหลือน้อย ก็เป็นการอนุรักษ์ไปแล้วเทียนทะเลก็ห้ามขุด ไม้อย่างตะโกเมื่อก่อนมันจะขึ้นตามนาเขาเรียกตะโกนาถ้าไปเจอใบเล็กเขาเรียกมันกลายพันธุ์ก็จะเป็นตะโกหนูใบจะเล็กลง
bonsai ศิลปะการปลูกไม้แคระของชาวญี่ปุ่นที่มีมานับเป็นพันๆปี ถูกพัฒนาจากการปลูกไม้ในกระถางของคนจีนโบราณ ส่วนในประเทศไทยนั้นเป็นที่รู้จักตั้งแต่สมัยอยุธยา bonsai คือการเพาะต้นไม้ลงกระถางเล็กที่จะเน้นย่อส่วนของต้นไม้ใหญ่ในป่าให้มาอยู่ในกระถางต้นไม้ที่มีการดัดกิ่งก้านหรือรากบนโขดหินเพื่อจำลองธรรมชาติ ความหลากหลายของบอนไซนั้นมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายทางรูปทรง อายุ รวมไปถึงความหลากหลายทางสายพันธุ์ นับเป็นศิลปะชั้นสูงที่ใช้ความประณีต การดูแลเอาใจใส่ และการสร้างสรรค์ของผู้ที่ชื่นชอบในความสุนทรี เพราะมนุษย์เรานั้นไม่สามารถตัดขาดจากธรรมชาติได้
มีทุกอย่างเลยครับทั้งเพาะเมล็ดทั้งชำทั้งตอนแต่ส่วนมาก จะเป็นชำกับตอน เพราะว่าเราย่นเวลาคือถ้าเราเพาะเมล็ดกว่าจะเติบโตจากเมล็ดได้ขนาดลำต้นมันใช้เวลาหลายปีแต่ถ้าเราตอนกิ่งอ่ะเรามีต้นแม่อยู่ใหญ่ๆใช่ปะเราก็ตอน มันก็จะได้ขนาดลำต้นเร็วที่เหลือเราก็เป็นโครงสร้างไปสร้างเอาคุณสมบัติของไม้หนึ่ง น่าจะมีอยู่ข้อเดียวคือไม้เป็นไม้ยืนต้นมีกิ่งมีตาที่สั้น ข้อที่กระชับการเลือกตอถ้าไม้บอนไซที่มาตรฐานสวยงามจริงๆนะครับเลือกจากเรามองตั้งแต่สันรากเลยบ้านเราจะเรียกรากรอบคือจะมีสันรากออกแผ่กระจายรอบโคนต้นพอมันสร้างเป็นบอนไซเนี่ยมันจะดูสง่าแล้วมันก็ดูเหมือนต้นไม้ใหญ่ วัตถุดิบเนี่ย หลักๆทางราชบุรีค่อนข้างเยอะราชบุรีเนี่ยจะติดเขาติดป่า จะมีไม้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะเราก็จะไปเลือกซื้อมา หรือว่า จะมีตามสวน บางส่วนเขาจะทำส่วนนี้ก็คือทำโมก แต่เขาไม่ได้ทำเพื่อบอนไซเขาจะทำเพื่อการจัดสวนหรืออะไรพวกนี้ แต่เราไปดูว่าขนาดลำต้นมันใช้ได้เราก็สามารถซื้อมาสร้างได้เราซื้อมามันอาจจะเป็นพุ่มข้างบนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ที่เราเลือก โคนต้นว่าเราชอบไหมโคนต้นแบบนี้ เรากำหนด สเกลการสร้างก่อนว่าเราจะสร้างไม้ไปต้นใหญ่ขนาดไหนสร้างต้นใหญ่ก็ต้องซื้อต่อที่มันใหญ่ขึ้น นะฮะแต่ถ้าอย่างเนี้ยผมจะสร้างแบบ เป็นต้นนี้ มันจะเป็นจิ๋วๆอย่างนี้ครับ ก็เลือกซื้อโคนต้นประมาณนี้พอเราได้วัตถุดิบมา เราตัดหมดเลยประมาณนี้ เหลืออยู่แค่นี้ แล้วเราก็ต้องเริ่มสร้างใหม่ ฝั่งนี้จะเป็นกิ่งหนึ่งเดี๋ยวมันจะแตกเราตัดไปปุ๊บมันจะแตกออกมา2กิ่งครับ2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งเราสร้างเป็นกิ่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเราสร้างเป็นลำต้นมาตรฐานกิ่งหนึ่งก็คือ ขนาดต้องได้1ใน3ของลำต้น ต้องเลี้ยงให้กิ่งเนี้ย กิ่งน้อยเนี่ย ได้1ใน3ของลำต้นแล้วเราก็ตัด พอเราตัดออกปุ๊บมันจะแยกออกมาเป็น2ฝั่งทีนี้เราก็เริ่มไล่ทำรายละเอียด1ใน3 1ใน3ไปเรื่อยๆจนถึงปลายกิ่ง มันก็จะเป็นไม้ที่มีรายละเอียดส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ที่เราบอกว่าเราทำลำต้น ตรงนี้ต้องได้2ใน3ของลำต้นด้านล่าง แล้วเราก็ตัดอีกทีหนึ่งตัดได้ขนาดปุ๊บ มันก็จะออกมาอีก2กิ่งเหมือนกัน ด้านนี้เราจะทำเป็นกิ่ง2อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำเป็นเลี้ยงเป็นลำต้นขึ้นไป โดยหลักการเดียวกันตรงนี้ก็จะต้องได้1ใน3ของ ลำต้นท่านนี้กิ่งนี้ที่เลี้ยงขึ้นไปเป็นลำต้นก็ต้องได้2ใน3ของอันนี้ สลับขึ้นไป ไม้จิ๋วเนี่ยเราสร้างกันประมาณ 6-7 ชั้นวนขึ้นไปก็จะมีกิ่งหนึ่งกิ่ง2แล้วก็ต้องออกมาด้านหลังเพื่อที่ให้ไม้มีมิติหลังจากนั้นก็จะวนมาเป็นกิ่งข้างหน้าวนขึ้นไปเรื่อยๆจนครบยอดอันนี้เป็นไม้ที่ผ่านการทำมาแล้วประมาณ 50% มีกิ่ง1กิ่ง2รอเลี้ยงกิ่งหลัง แล้วเดี๋ยวก็เลี้ยงต่อขึ้นไปหลังจากต้นนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ประมาณ 80% ไม้ที่เราสร้างมาแล้วมีกิ่ง1กิ่ง2กิ่งหลังกิ่งหน้า แล้วก็วนขึ้นมาจบสมบูรณ์ 100% จะออกมาหน้าตาแบบนี้ ขั้นต่ำสุดอยู่ประมาณ3ปีครับ3ปีต่อต้นแต่ถ้าเป็นไม้ที่สเกลใหญ่ขึ้นก็อาจจะมากขึ้น แต่ถ้าเอารายละเอียดจริงๆบางต้นก็อาจจะ4ปีครึ่ง5ปีแล้วแต่รายละเอียดแล้วก็ ไม้แต่ละต้นการเจริญเติบโตไม่เท่ากัน รูปทรงบ้านเรามีอยู่ประมาณ 6-7 แบบที่มาตรฐานบ้านเราเล่นกันจริงๆก็คือทรงต้นทรงต้นก็เป็นเหมือนทรงต้นไม้ใหญ่ ลู่ลมจะมีใบฝั่งเดียวมันจะเอ็นไปข้างหนึ่งตกกระถางก็จะเป็นไม้ที่ย้อยลงมาจากปากกระถางยอดต้องตกลงไปเลยก้นกระถางไปอันนั้นเรียกตกกระถางแต่ถ้าย้อยลงมาครึ่งหนึ่งเรียกกึ่งตกกระถางแล้วก็จะเป็นแนวสวนป่าต้นไม้ที่ปลูกรวมๆกันหลายๆต้นให้เป็นป่าเลียนแบบป่าของเราส่วนมากจะเน้นที่ทรงต้นครับสวนป่าเอ็นชายบ้างเอ็นชายก็คล้ายๆทรงต้นแต่พุ่มจะเอ็นไปด้านในด้านหนึ่งข้อแม้ข้อหนึ่งเลือกให้ข้อตาถี่ <laughs> อย่างพวกมะม่วงพวกอะไรพวกเนี้ยข้อตามันห่างมันก็ไม่สามารถทำได้มันทำได้ไหมมันทำได้แต่มันไม่สวย ใบเล็กใบใหญ่ บางชนิดสามารถย่อใบได้ อย่างเช่น ถ้าเป็นพวกโมกพวกเพมหน้าไต้หวันโมกจิ๋วเราย่อใบได้ขนาดนั้นแต่ใบโมกจริงๆอ่ะมันก็เนี่ย ไซ แต่พอเราไปทำสเกลจิ๋วแล้วเราก็ต้องย่อใบลง วิธีการย่อควบคุมแดด ควบคุมปุ๋ยแล้วก็หมั่นเก็บใบหรือริดใบไอ้วิธีเก็บใบริดใบเนี่ยคือการตัดใบทิ้งในระหว่างการสร้างครับมันใช้เวลาหลายปีเราจะเก็บไปเรื่อยๆต้นไม้มันเหมือนมีระบบอัตโนมัติเดี๋ยวใบมันจะกระชับเข้าไปเองแต่ไม่ใช่แบบต้นนี้มาแล้วอยากให้เล็กพอออกมาใหญ่ตัดออกมาใหญ่ตัดมันก็ไม่ได้เราต้องเว้นระยะให้มันกินหาอาหารเนี่ยประมาณ3เดือน4เดือน แล้วค่อยตัด อันนี้เป็นไม้ที่เรานำเข้ามา แล้วเราก็ปรับสภาพครับ รอปรับสภาพผ่านก็จะถูกย้ายออกไปข้างนอกเพื่อทำความสะอาดพอทำความสะอาดเสร็จก็จะเริ่มทยอยขายได้แล้วส่วนพวกนี้ก็จะเป็น ไม้ไทยรวมๆเป็นวัตถุดิบ พวกไม้โครงสร้างอะไรทั้งหลายครับ รอวันเติบโตรอ ตำแหน่งกิ่งรอพุ่มไล่มาไปเป็นอันนี้เป็นสน ปฏิพัฒน์ไม้ไทยเหมือนกัน ต้นนี้ส่วนมากจะเป็นไม้ไทยอันนี้ตะโก ต้นมันก็จะดำๆอันนี้เป็นไกลใบแดงครับไม้บ้านเราเปลี่ยนสีได้เหมือนเมเปิลเลยไม่แพงครับพวกนี้ก็อยู่ประมาณสัก500-600ปกติมันใบมันออกมามันจะแดงก่อนแล้วก็ไปเหลืองๆแล้วก็ออกไปเขียว บ้านเรานิยมโพไซไกลแล้วก็กลาง อย่างชุดนี้เป็น โมกหนูลาครับ บ้านเรา มีโมกหลายชนิด ที่นิยมสุดก็คือหนูลา หนูซ้อน แล้วก็ไปโมกเวียดนาม เวียดนามก็แยกออกไปอีกมีจุงนูมีกิมทังไม้มี หลายสายพันธุ์ครับ แต่ถ้านิยมกันจริงๆก็คือหนูลาพวกนี้เป็นไม้ประเภทตรงต้น ก็มีอายุเก่าแก่ อันนี้เป็นไม้ที่รับช่วงต่อมาครับ คนสร้าง ว่าประมาณ20 ปีได้แหละ คู่นี้ เรามาขุนเพื่อเก็บรายละเอียดเพิ่มให้มันสมบูรณ์ต้นนี้สัก90ทั้งคู่เลยเหลือรายละเอียดอันนี้อยู่ประมาณ 75,000 ต้นละด้วยอายุด้วยรายละเอียดของมันมีความยากในการทำต้นนี้เป็นอิโตกาวะชิมปากุเป็นไม้นำเข้าจากญี่ปุ่นตัวนี้ความพิเศษของมันมันเป็น เขาเรียกยามาโดริ ยามาโดริเป็นไม้ภาษาบอนไซเรียกไม้ป่า ไม้ป่าก็คือไม้ที่ตายซากจากป่าครึ่งหนึ่งจะตายไปอีกครึ่งหนึ่งจะยังมีชีวิตอยู่ที่ทาสีขาวๆเนี่ยขาวๆเนี่ยคือไลซัลเฟอร์เราทาเพื่อป้องกันซากมันผุชาวญี่ปุ่นเนี่ยจะไปขุดจากป่า แล้วก็มาสร้างต่อให้เป็นบอนไซที่สวยต้นหนึ่งอันนี้ก็จัดอยู่ในพวกทรงอิสระพวก ไม้บัณฑิตตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงในญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นออกกฎหมายห้ามขุดแล้วไม้ประเภทนี้อนุรักษ์ต้นนี้อยู่ราคา 138,000 อายุเนี่ยที่เนอร์เซอรี่เนี่ยแจ้งมาว่าประมาณ 90 ปีต้นนี้เป็นมะขามครับเป็นทรงบัณฑิตเหมือนกันไม้จากเมล็ดตอนนี้ประมาณ7 ปีแล้วครับอันนี้เป็นเพมหน้าไต้หวันครับ หน้าไต้หวันอันนี้เป็นสไตล์เกาะหินเกาะหินก็คือไม้ค่อมอยู่บนบ่าของหินไอ้รูปทรงบอนไซเนี่ยมันจำลองจากต้นไม้ในธรรมชาติเกาะหินก็อาจจะขึ้นอยู่แบบตามบนภูเขาหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ เอ็นชายตกกระถางก็ไม้อยู่ริมผา ลู่ลมก็ไม้ที่โดนลมพัดไปในทิศทางเดียวกัน นะฮะ ไม้ทรงต้นก็จะอยู่พื้นที่รับลุ่ม นะฮะ ต้นนี้ก็เป็นโมกครับโมกหนูซ้อน มาอันนี้เป็นสนดำสนดำอันนี้เป็นไม้นำเข้าจากญี่ปุ่นต้นนี้เป็นไม้จบฟอร์มครับไม้ 100% สนดำครับแต่เป็นชนิด เปลือกแตก อันนี้อายุค่อนข้างเก่าเนอร์เซอรี่แจ้งมา115 ปีแล้วก็มาอันนี้เป็นแนว forest style เป็นสวนป่าสวนป่าคือเอาไม้เป็นต้นเดี่ยวๆเนี่ยมาปักรวมกันให้เป็นจัดเรียนแบบป่าจะมีอยู่2ประเภทแบบต้นเดี่ยวๆมาปักกับอีกประเภทหนึ่งเรียกป่ารากเดียวมันจะเป็นรากยาวๆรากเดียวเลยแล้วก็จะมีต้นเนี่ยแทงขึ้นมาจากรากเดียวอันนั้นเรียกป่ารากเดียวครับป่ารากเดียวสร้างเองได้หรือว่า บางทีไปเจอวัตถุดิบ มันเหมือนต้นไม้เขาเรียกอะไรต้นไม้เหมือนโดนพายุล้มไปแล้วมันนอนไปกับพื้นแต่รากบางส่วนมันยังไม่ตายมันก็จะเกิดกิ่งมันต้องการความอยู่รอดอ่ะมันก็แทงกิ่งขึ้นมามันก็ขึ้นไปลำต้นแถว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 ขึ้นมาก็เรียกว่าป่ารากเดียวอันนี้เป็นแอปเปิลแคะครับแอปเปิลแคะเป็นสายไม้ผลของญี่ปุ่นค่อนข้างนิยมกันลักษณะออกดอกสีขาวดอกน่ารักแล้วก็สามารถติดผลได้แต่ถ้าเลี้ยงในไทยอ่ะ อาจจะต้องเลี้ยงคู่กันสัก 3-4 ต้น รวมๆกันเพื่อที่ให้แมลงผสมเกสรคู่เนี้ยสูงทั้งคู่เลยเป็นไม้ ไม้ที่อายุเยอะครับอายุเยอะและรายละเอียดค่อนข้างดีฮิโนกิเป็นสนญี่ปุ่นที่นิยมเราดูจากไซส์ของลำต้น ต้นนี้ใหญ่ใหญ่ถือว่าใหญ่ใหญ่มากเนอร์เซอรี่ไม่ได้แจ้งมาแต่ผมคาดคะเนนะว่าประมาณไม่ต่ำกว่า50โอเคต้นนี้เป็นข้าวตอกพะร่วงครับ ข้าวตอกพะร่วงก็เป็นไม้เลี้ยงง่าย ออกดอกสีขาว เวลาออกดอกสวยครับอันนี้เป็นเข็มพิกุล เข็มแดงบ้านเราอะครับ แต่เราเลือก โคนต้นที่มันอ้วนๆปกติเข็มที่เป็นรั้วมันจะเป็นต้นเล็กๆแต่จะทำบอนไซแล้วเราจะหาโคนที่มันใหญ่ๆแล้วก็มาทำให้เป็นทรงต้น เวลาออกดอกสวยงามมากอันนี้คือโมกหนูลาเหมือนกัน แต่เป็นฉบับจิ๋วไม้จิ๋วเนี่ยเราจำกัดความสูงอยู่ที่ไม่เกิน20เซน เราวัดจากขอบกระถางถึงปลายยอด ต้องไม่เกิน20เซนเป็นประเภทไม้จิ๋วออกดอกสีขาว ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็อันนี้เป็นม่วงเจริญครับ ออกดอกสีม่วงเต็มต้นเลยถิ่นกำเนิดอยู่เวียดนามแต่เข้ามาบ้านเราเนี่ยหลายปีละเจริญเติบโตได้ดีในบ้านเราอันนี้เป็นโพครับ โพบ้านเราเนี่ยแหละแต่ว่าเป็น ไม้เพาะเมล็ดทำให้มันอ้วนๆให้มันมีรูปทรงที่แบบ แปลกๆนะฮะแล้วก็ย่อใบให้เล็กลง ก็จะดูสวยงามขึ้นครับต้นโพอันนี้เป็นไทรชั้นเงินชั้นทองครับ ไม้เมล็ดเพาะจากเมล็ด มันก็จะได้โคนที่อ้วน อันนี้ก็ไทรเช่นเดียวกันครับชั้นเงินชั้นทองไม้เมล็ดเหมือนกัน อันนี้จะเป็น ซึยามะ เป็นตระกูลเดียวกับเซกะฮิโนกิเป็นไม้สนเหมือนกันครับ ซึยามะ ใบจะแผ่ๆเป็นแผงแต่ตัวฮิโนกิจะเป็นใบเป็นก้อนมากกว่าแต่ตระกูลเดียวกันครับสองตัวนี้ฮิโนกิไซส์เล็กก็ ประมาณนี้ครับ ต้นนี้อยู่ประมาณ 2,000 นิดๆครับบ้านเรานิยมครับน่าจะด้วยลักษณะใบครับลักษณะใบลักษณะผิวของลำต้นที่บ้านเราชื่นชอบมากเลย เป็นเมเปิลตัวนี้จะเป็นเดโชโจ เป็นเมเปิลที่มีใบสีแดง แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะกลับไปเขียวอันนี้เป็นเมเปิลอีกตัวที่บ้านเราค่อนข้างนิยม เป็น ไคเดะเมเปิล เป็นเมเปิลที่มีใบสามแฉกข้างหน้าตัวนี้เป็นชิปากุ อันนี้ก็ เลี้ยงในบ้านเราได้สบายๆเลย ชอบแดด ไม่ชอบชื้นมาก นี่ก็เป็นตัว black pine นี่เป็นสนดำ ตัวนี้จะเป็นฟอร์มเล็กมานิดนึงชิมปากุเหมือนกันครับต้นนี้ประมาณหมื่น หน่อยๆอายุตอนนั้นเนอร์เซอรี่แจ้งมา ประมาณ25ปี ฝากร้านบอนไซสตอรี่ถ้าใน Facebook ก็พิมพ์ว่าบอนไซสตอรี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันชื่อบอนไซสตอรี่และกระถางเซรามิกญี่ปุ่นฝาก กดไลค์กดแชร์หรือถ้า สงสัยอะไรก็โทรมาสอบถามได้ครับ ที่เบอร์ 082-084-5551 ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย HB101 อาหารเสริมพืชนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ มีต้นอะไรบ้างพาไปดูหน่อยเร็ว มีต้นอะไรบ้างอ่ะอ๋อต้องเข้าทางนั้นเหรอ อ๋อต้นโมกต้นโมกใช่ไหม
อันนี้เป็นมอสครับ มอสเนี่ย มีประโยชน์แล้วก็ได้สวยงาม ประโยชน์ของมันคือมันจะช่วยควบคุมความชื้นของหน้าดิน นะฮะ แล้วมันปุยๆเขียวๆสวยงามมันก็จะดู สดชื่นขึ้น แต่ก่อนเอาไปใช้เราก็ต้องฆ่าเชื้อโรคนิดนึง บางทีมอสมันขึ้น ในดินที่มันมีเชื้อโรค เราต้องฆ่าเชื้อโรคให้มัน